สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้มารื้อค้างถั่วฝักยาวเก่า ต้องรีบรื้อในขณะที่ต้นยังสดสดนะครับ ถ้าปล่อยให้ต้นแห้งมันจะรื้อยากยากมาก ผมใช้ค้างต้นไม้ไผ่นะครับ ค้างต้นไม้ไผ่นี่มันมีกิ่งน้อย เวลารื้อค่อนข้างจะง่าย ถั่วฝักยาวนี่ก็ปลูกง่าย ดูแลยากนะครับ ไม่เหมือนสมัยก่อน เพราะว่าโรคแมลงก็เยอะ เฉพาะเพลี้ยต่างๆ มีสารพัดเพลี้ย แต่ถ้าทำถูกวิธีไม่มีโรคเพลี้ยรบกวนนะครับ อายุการเก็บเกี่ยวจะเก็บได้ยาวนานนะครับ ปลูกได้ทุกฤดูกาลนะครับ ขอแค่มีความชื้น ถั่วฝักยาวเนี่ยก็ต้องการน้ำนะครับ แต่ถ้าน้ำท่วมขังนี่ก็ไม่ชอบเหมือนกันทำให้เหี่ยวเฉา ที่สำคัญที่สุดคือโรคเยอะมากนะครับ แมลงก็เยอะ โดยเฉพาะพวกเชื้อราต่างๆ เจอความชื้นมากไปหน่อย ก็ทำให้เกิดรากเน่าต้นแห้งตายนะครับ ปลูกต้องดูแลอยู่เสมอๆ ไม่ควรปลูกซ้ำที่เดิมๆหลายครั้งนะครับ ปลูกครั้งนี้พอหมดรุ่น ก็เปลี่ยนไปเป็นปลูกพืชอย่างอื่นนะครับ หลังจากนั้น แล้วก็วนกลับมาปลูกใหม่ มันจะไม่ค่อยมีเชื้อโรค ก่อนปลูกก็ตากดินสักหน่อยก็ดีนะครับ เพื่อเป็นการฆ่าเชื้อ หาปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกมาใส่บ้าง ถั่วฝักยาวเนี่ยพูดง่ายๆเมื่อสมัยก่อนนี้มันไม่มีโรคอย่างนี้ ปลูกครั้งหนึ่งเก็บได้นานนะครับ เก็บได้นาน ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเริ่มกลางหน้าฝนนะครับ แต่ฝนไม่ค่อยมีเท่าไหร่ ก็เลยว่าปลูกได้หมดรุ่นนี้ ผมจะหาพืชอย่างอื่นมาปลูกแทน หลังจากนั้นก็ค่อยวนกลับมาปลูกใหม่นะครับ ส่วนใหญ่ผมจะเก็บเมล็ดพันธุ์ไว้ทำพันธุ์เองนะครับ ต่อไปนี้คิดว่าจะต้องซื้อเม็ดพันธุ์มาเปลี่ยนซะบ้าง เมล็ดพันธุ์ที่เก็บไว้ใช้มาหลายรุ่นแล้วทำให้เชื้อโรค รู้สึกว่ามันจะอ่อนแอนะครับ รู้สึกว่าอ่อนแอต่อเพลี้ยต่างๆนะครับ ผมใช้ค้างไม้ไผ่ ง่ายในการรื้อถอน เพราะว่าไม่มีกิ่งก้านเยอะนะครับ แล้วก็ค้างที่ใช้นี้ ก็เก็บไว้ใช้ในโอกาสต่อๆ ไปได้ เก็บไว้ให้ดี เก็บไว้ในที่ร่มนะครับ ระวังพวกปลวก พวกมอดมาเจาะนะครับ ใช้ได้หลายครั้ง ปลูกได้หลายรุ่น เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวนี้มันก็หายากตามป่า ก็หายากแล้วนะครับ ต้องเอาไม้ไผ่นี่แหละ แล้วอีกอย่างไม้ไผ่ใช้ได้ทนทานนะครับ ใช้ได้หลายครั้ง ใช้จนกว่าจะผุนะครับ แล้วค่อยเปลี่ยนใหม่ สมัยก่อนนี้การปลูกง่าย พวกเชื้อโรคต่างๆ ไม่ค่อยมีนะครับ เดี๋ยวนี้มีโรคใหม่ๆ มาแปลกๆ ยิ่งมาเจอไวรัสเข้า โรคไวรัสนี้ทำให้ยอดไม่เดินนะ หงิกงอ แล้วก็ผลออกมาก็บิดเบี้ยวนะครับ ผลผลิตลดลงอย่างมาก ก็ถ้าเจอทีไรก็กำจัดไม่ค่อยได้หรอกครับ ส่วนมากผมก็ประคับประคองเอา ต้นไหนที่เป็นผมก็ไม่ได้ถอนทิ้งนะครับ เพราะว่าเป็นเยอะ ถ้าถอนทิ้งก็หมดทั้งสวนแน่ๆ พยายามหายาแก้ไวรัสมาใช้ มาทดลองดูหลายครั้ง ก็ยังไม่ได้ผลนะครับ ไม่รู้จะป้องกันยังไง แต่ก็เป็นอาชีพ แม้ว่าจะโรคบ้าง ไม่มีโรคบ้าง แต่ก็ต้องทนปลูกนะครับ เพราะว่ามันสร้างรายได้ให้ดีพอสมควรสำหรับถั่วฝักยาวนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ